ทางยตินางหูตูนี่แบบหนึ่งม้วนมูนี่ใส่แบบใดก็ได้กระใจแนวแนะนำ บอกโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อท่านพระครูของเฮากระไดขอให้เดินทางกลับตลอดปลอดภัยเด้อค่ะหน่อยเออให้อยู่เป็นโฮมโพโฮมไส้ของพระพุทธศาสนาตลอดไปเนาะเออเป็น <laughs> โฮมโพโฮมไส้ของญาติโยมหรือว่าญาติธรรมเนาะไอ้สมพรเนาะเออพี่น้องก็สิได้เพิ่งผ้าใส่บุญญาบารมีไปฮอดใส่ละมองหัน ชื่อไรอยู่บ่ เออโมทนาแบบนี้ต้องถึงแท่บ่เวผู้ใดได้รับแท่บ่เฮาเจตนาจริงยาคานิงเดินลุงจังใดก็คงได้เพราะว่าใจเฮานี่เจตนาสามอย่างให้ฟังซ้ำนี่ก็ใจบ่เพิ่นหมอการรู้ที่โดยย่อตามแบบประเพณีมีเยอะหลายแนวทางทันโบราณภาษาคืออีมินาบุญญากามินะนี่แบบหนึ่งยังกุญกีกุศลกัมมังนี่แบบหนึ่งอีทางยตินางหัวตูนี่แบบหนึ่งม้วนมูนี่ใส่แบบใดก็ได้ก็ใจแนวแนะนำหรือว่าเฮาบ่ได้ตามแบบคำมาคะแปลออกไปคำไทยส่งไปโลเดอทาน สาธุ <laughs> ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อท่านพระครูของเฮาเนาะมาให้กำลังมกกำลังใจบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลดอกเจ้าพี่น้องก็เออซุ่มลูกหลานของอาจารย์คำสิงของเฮาเนาะอาจารย์พรสวรรค์พอดีเพิ่นหูว่าเออโยมป่ามาล่ำเพิ่นก็เลยมาให้กำลังมกกำลังใจเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อท่านพระครูเฮาก็ได้ นี่ล่ะเมียคันว่าเฮาบ่ได้ตามแบบคำมาคาแปลออกเป็นคำไทยส่งไปโลเด้อท่านว่าขอผลาผลท่านนั่นจงสำเร็จแก่พอไพศาลต่อ ลบล้ำของเฮาคุณเมียท้องใสต่อลบล้ำของเฮาผู้ล่วงลับไปแล้วให้พ้นทุกข์ประสบสุขในคตินั้นนั่นเทินพระว่าคันเฮาบ่มีน้ำลังไหลลิ้นจังสี่นะยาเมียใส่น้ำใจเฮาท่านดอกแท่นตามนี่ธรณีนางหูสินำสู้โยทรงเออหน้าเท้าบุญสูงโลกบาลสีถ้าในมองเยี่ยมซอยกันผู้ใดทำโนมินจังสันจังสันตัวอย่างลำมาผลพาลาเสียมน้วยช่วยจุนหนุนคำเด้อคุณบ่บุญกุศลสินำอยู่สู้ปวงคณะญาติบ่มีพระได้รับแท้พิธีนี่รับประกัน อ่ะอันนี้เมียนเว้าให้เจ้าภาพเพิ่นจะค่อยฟ้อนเด้อลูกหลานเด้อ <laughs> ใจเย็นๆเอาใจทั้งฝ่ายเจ้าภาพเพิ่นสะกอนเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เพิ่นสร้างน้ำทำบุญก็ต้องมีกันท่านเมียนบ่เมียท่านได้ผลาหลายนี่เม่นท่านอีหยังอยากฟังอยู่บ่คุณพ่อเออสิเว้าให้ฟังจักหน่อยเนาะอันฝ่ายทำบันฝ่ายภาคบันเทิงก็จังเอาให้ลูกสาวใจเย็นๆเด้อลูกหลานเสือแดงเด้อเออจังคอยมวนซื่นโฮเซล เอาไฟทำบัดนี้ท่านได้ผลาหลายเม่นท่านนี่หยังฟังขอยสิเว้าให้ฟังจักหน่อยสมพรนี่ล่ะเพิ่นว่าที่มันโหลดตาสร้างตัวสมพร ห่างมันโหลดตาเล่นโตบ่เห็นอย่าอวดว่าโตรู้สิเอาหยังมาสู่เห็นเสือจังแหลมหอกบอกละตัวบอกให้เตรียมท้องไว้ความรู้ดอกไฟก่อนเฮาสิมัวแต่จอนเจ้าเลียงเพียงไทยหมดสมัยมันเด้อดอกไว้หามุ่นเขาเดี๋ยวนี้ฟุงคนเฒ่าฟังเอาผู้ใดพานอานิสงกันทานฉันได้สัมผัสไปสิลำใหม่ดอกสู่ฟังหนึ่งเพิ่นตั้งสัพปาปาริโยผู้ใดทำท่านไผเพยายด้วยกันให้ย่อมเป็นที่รักใคร่ของบุคคลส่วนมากสองกิตติสัตถุเกียรติคุณกสิฟุงคนย่องดอกจมหาสามวิสาลทู สิเป็นผู้เกี่ยวกาในหมู่บริษัทสี่อาสาปุลละโหสิเป็นคนบ่ลงตายศาสตร์สิมาภายหนาหาเมื่อสุขติตายแล้วสิพาตนขึ้นสวรรค์ทองนี่ยองสุขติโลกวงดอกเงินบานดอกพันดาวทุกคนเอ้ยหีบเป่าอย่าเรียกกาเวลาการเด้อพอเด้ออย่าว่ามือนั่นมือนี้กูจังสีท่านนี่เจ้าภาพใหญ่เพิ่นใจใสจังน้ำสั่งใจกว้างจังน้ำโขง เออเจ้าภาพว่าเบาไฟทำดุนๆนี่จักน้อยก็ได้ดอก <laughs> ฟังสะก่อนเนาะลูกหลาผู้อยากฟ้อนก็ได้ใจเย็นๆเอาใจเจ้าภาพเพิ่นสะก่อนเนาะผู้เพิ่นสิจ่ายเงินให้ก็ได้ แล้วพุทธองค์เพิ่นจังว่าทุกคนเอ้ยหีฝ่าวอย่าเรียกกาวเวลาการเช่นอย่างท่านให้สัตว์เดือดสารก็ยอมมีผลคำท่านให้สัตว์ให้สานี่เพิ่นว่าอายุยืนตัวไอ้สมพร เห็นบอกพ่อใหญ่ตรวจอยู่บ้านทุกคอยเลี้ยงแต่หมาแต่แมวอายุเราเก้าสิบเก้าปีเราจังไปวังปีไก่นี่เด้ เออเกือบแต่เป็นถึงลอยสนออกไป บ้านเราเลี้ยงแต่หมาแต่แมวแตกอยู่สวดสวดอยู่พนาวานี่ละเพิ่นว่าท่านให้สัตว์เดือดสารกะยอมมีผลคำบุญสีน้ำมาอยู่สู่เฮาศาสตร์อื่นหนึ่งเพิ่นว่าอายุยืนได้เพิ่งหลานแลหล่นเต็มบ้านกะบ่ตายอายสมพรสองบ่เป็นผู้ขี่ลายสมพรคบวันนาผลพลาเสียมน้อยสวยจุนหนุนคำสามเว้นจากการเก็บไข่ความสบายหลายมากบ่มียากยุ่งหยังแรงเศร้าดอกดังเขาสี่กำลังกายสี่บ่เท่าแข็งปึงนางท่าสาคือจังเจ้าผ้าเผาละเออ เห็นบ่ร่างกายเพิ่นแข็งแรงอืมแต่เป็นบ่าวคือสิบ่ท่านมีเมียเนาะ <laughs> นี่แหละเพิ่นว่าสี่กำลังกายสีบ่เท่าแข็งปึงดังท่าสาความกระหันและกำลังประกอบกันสองกำหามีปัญญาหล่นเกินคนทางฉลาดจังเราลอยศาสตร์ซ้ำจำไว้ดอกพ่อตาปัจจมหาบริจาคนี่ก็มีอยู่หน้าศรัทธาใหญ่สูงสุดบัดได้แก่หยังจะจักอยู่บ่พอบอกหูเนา บ่จักกันคอยบ่เว้าให้ฟัง แล้วเพิ่นว่าปัจจมหาบริจาคนี่ก็มีอยู่หน้าสถานใหญ่สูงสุดเพิ่นว่าอุตโมท่านหาประกันคันทำใดหนึ่งอังคาปริจคาคือให้อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของเฮาออกเป็นท่านได้คุณเมียให้ไตของเฮาไปเปลี่ยนไตให้ผู้อื่นก็ได้พลาหลายได้สมพรหรือศีสละร่างกายท่านคือหลวงปู่คุณบ่เนาะคุณแม่เนาะหลวงปู่คุณเพิ่นสละร่างกายท่านเมื่อมรณภาพแล้วร่างกายเพิ่นบ่ได้เอาเผาได้เอาไปเป็นอาจารย์หมออยู่ขอนแก่นสะก่อนเนาะคุณแม่เนาะจังได้มาเผาสนออกไปนี่ล่ะเพิ่นจะว่าหนึ่งอังคาปริจคาคือให้อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งออกเป็นท่านสองธนาบริจคาคือให้ทรัพย์เป็นท่านสามบุตรปริจคาคือให้บุตรเป็นทานสี่ภริยปริจคาคือให้เมียเป็นทานห้าชีวิตปริจคาคือให้ชีวิตเป็นทานองค์พระศาสดาจารย์ดอกเพิ่นท่านมาแล้วสมัยผู้ที่ย่านแก้วคู่ดมใส่ศาสตร์เกิดเป็นสร้างเพิ่นท่านง่าเจ้าเห็นอยู่บ่สร้างสะท่านเพิ่นท่านง่าไอ้สมพร แล้วเพิ่นว่าเกิดเป็นสร้างเพิ่นท่านงาขั้นเป็นป่าเพิ่นท่านเนื้อเป็นคนเพิ่นท่านลูกเมียกะท่านอีกซ้ำประสงค์ตั้งดอกตอบูคุณ เป็นจะไดเนาะคุณพ่อเฮานางเฮียงกันอยู่สามคนอย่างสิท่านอยู่บ่เมีย <laughs> บ่ท่านมิแต่เสียวไม่แล้วว่ามิแต่เสียวตืม <laughs> หมอลำสมพรสิท่านอยู่บ่เมีย แล้วว่าสิท่านอยู่มันเป็นเบาหวานแล้ว <laughs> โอ้ยเป็นตะลุโตนศาสตร์เมียเนาะ <laughs> หมอแค่เล่าเมียกับเป็นเบาหวานคือกันบ่ได้สแตกน้ำเขาจะเชื่อดอกซุ่มนี้ แล้วเพิ่นว่าเมียกะท่านอีกสัมประสงค์ตั้งดอกต่อบุญเพราะว่าชาติหน้าพุ่นเพิ่นหวังต่อโพธิญาณจนได้สำเร็จลุสู่ประการสั้นกาปรารถนาเป็นแก้วคู่ดุมมุมฟังท่านหอดหนังเลเนื้อเป็นเท่ากะตายคำจนได้บรรลุล้ำเป็นศาสตราจารย์ได้แจกสรรทั้งธรรมรู้จริงเห็นจริงจัดเอาของจริงขึ้นมาแสดงหาอย่างมีอยู่ทุกสมุทัยนิโรธมรดกเพิ่นอ้างแสดงไว้ดอกต่อไป คือบุพีสโนสติญาณเพิ่นระลึกชาติใดแต่เวียนเกิดเวียนตายหลายอนาสงไขยดอกทองเที่ยวในพื้นหูว่าสงสารนี้เวียนตายเวียนเกิดบ่เป็นของขั้นเนเท โอ้ยแน่หูว่าสู้อันพี่พรเอื้อก็เย น้อง น้องน้อง น้อง น้อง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  นา บานี้ท่านเราว่ามันมีหลายท่าน ว่าท่านได้พลาหลายอันนี้เว้าให้เพิ่นฟังบัดนี้ของที่บ่ควรท่านนี่มีแนวใดจะจักอยู่บ่ไอ้สมพร เออบ่แม่นสิไปท่านคนได้เป็นเศรษฐีกองกลท่านแนวนั้นก็บ่เป็นทาอันท่านคนได้เป็นเศรษฐีได้แก่ไผคุณพ่อจักอยู่บ่ได้แก่นางสุสดาเขาคนหวดไปท่านเออบ่แม่นซุ่มเฮาสิไปกองกลให้ผู้นั้นผู้นี้เด้อลูกลาเสือแดงเด้อ <laughs> อันท่านหมีได้เป็นพระพรหมได้แก่ไผได้แก่พระเวทท่านนั่งมาที่ให้เท่าพามในตำราหนึ่งคนว่าได้แก่สมัยแต่กี้บ่มีสแลกท่าหอปัตไตรปิฎกเนาะคุณพ่อเนาะสมัยคนบ่ทันเจริญไปบักเอาต้นน้ำเจียงบักเอายางมันบักกะบักเป็นหูบโยนี้เอากะบังไปตรงมาท่าหอพระไตรปิฎกเพิ่นจังว่าท่านหมีได้เป็นพระพรหมท่านนุ่มได้เป็นแม่พระพุทธเจ้าได้แก่ไผได้แก่นางโคตมีท่านนุ่มมีพระศรีธาตุกินแต่ซุ่มเฮาเอาคนไปท่านบ่ได้พลาได้แม่ฉะนั้นของที่บ่ควรท่านมีจากอย่างฟังบัดนี้ก็สิเว้าให้ฟังจักหน่อยไอ้สมพร เอาฮานี่จังว่าซ้ำเดี๋ยวสอนฟังก่อนเด้อคนท่านไปแล้วบ่มีผลเพิ่นว่ามีหาอย่างหนึ่งคือการลองลำทำเพลงที่เป็นการบ่สมโภชในพระศาสนานี่ก็บ่ภาษาท่านไปบ่ได้ยามเอ้ยสองเพิ่นว่าให้ของเบื่อของเมานี่ก็บ่นับเอาเป็นท่านดอกพอสามผู้ยิ่งให้ประเวณีเป็นท่านคือให้คนเป็นท่านละลูกลาอย่าไปท่านแนวนั้นมันบ่ได้บุญหมอลำสมพรก็คือกันข้าแต่มาลำอยู่ทั้งพี่บ่แม่นเมียทั้งบ้านเขาลักท่านให้ผู้อื่นสเต็กละบ่ <laughs> นี่แหละเพิ่นว่าสามผู้ยิ่งให้ประเวณีเป็นทานนี่ก็บ่เป็นการของเสียประโยชน์เด้อคุณเมียแต่ว่าบ่มีโทษท่านเลวก็ดีพระจังว่าอิทธิท่านั่งศูนย์เป่าเป็นเมยิ่งโนเมนท่านเต้าบ่ได้ขึ้นสวรรค์ข้อที่สี่ปล่อยสัตว์โนเมนซึ่งกันเป็นท่านกันใหญ่ข้อนี้เด้อข้อนี้บ่รับใส่ของพุทธองค์ท่านที่หาท่านรูปไล่โนเมนบรรจงเป็นของลามกอันนี้เด้ออันนี้เพิ่นกะยกว่าบ่ได้พลาอันนี้จำเอาสาหมอลำหำเหี่ยว <laughs> กะสิว่าตรงกะคือสิบ่ตรงปานใด <laughs> มันขอนไปทางเหี่ยว <laughs> อันนี้แม่นการท่านเนาะเออบัดนี้ล่ำให้ใส่แค้นให้เจ้าภาพเพิ่นฟังอยากฟังใส่แค้นซื่อๆเบิ่งจักก่อนนึงว่าสั่นบรรจง <laughs> เอาใส่แค้นเอาบุญให้เพิ่นฟังซะก่อนท่านไปแล้วก็อยากได้บุญเนาะพี่น้องเนาะบุญเป็นโตจังไดบาปเป็นโตจังไดฟังขอสิอ่อยฟังจักน้อยบัดนี้สมพร เอาฮานี่ว่าเรื่องบาปกับบุญมันไกลกันไรเงี้ยบัดนี้ฟังเดิมนี่เรื่องบาปกับบุญเรื่องถูกกับคุณเรื่องดีกับสัวกะซีหูนอเมนอยู่ตัวแล้วแต่คนฟังคนฟังคำนั้นเลวว่าบาปปาปังเคยเห็นหรือเปล่าโตบาปนั่นกะสนอมันเน่ามันเหม็นมันข้าวโตบุญนั่นเด้อเหม็นมันขาวมันใสสะอาดโตของโทษมาโตอุบาทโตสัวโตดีโตคนงามความดีโตงามโตโก เด้อคุณพี่เจ้าพันมาเหม็นคือขี่ไก่โปโตบาปโตเวียนยกขึ้นมาให้เห็นกับตาบ่อยๆโตบาปนั้นกะสนอคุณบ่เปรียบยากหรือมานค่อยนำล่างเด้อเหม็นน้ำพันน้ำถื่นน้ำยองค่อยน้ำถื่นเด้อเหม็นน้ำจองละบ่ให้สุโขสมเด็จลงโนเหม็นพุทโธพุทโธพุทโธเพิ่นว่ายันบ่ให้เว้นให้พันไปไกลกับมันทำอะไรนั้นท่านคนใดต้องเย่เด้อคุณมีมันต้องขาบคอเก๋ลงหมออาบายตัวแบบนี้ใหญ่ไหลไม่มีแนวเปรียบทินของมันเด้อเม็นนั่นเหยียบพื้นปัตตาพีขวมหมูลูกเม็นโลกีใบทั้งสมภูบหอดผ่าพรมนอมินกาโนปินป่าเทวาซุ้มหมูที่นอมินวานดานาข้าขุดนาคจตุโลกมีหักยันบาปทั้งมวลพระนารายณ์ไอ้สนเวนหนีสนันเว้าเรื่องบาปแล้วสั้นย่านคักปันหยังย่านอยู่บอกคุณพอเจ้าภาพเฮากระได เออว่ามีไผอยากได้จะคนหมอลำสมพรเฮงอยากได้แต่บุญทางบอกเขาวัดจักเทือ บอกไปวัดปานพาสิกินบีขั้นเมนโกยใส่หมีไว้ปานมาเล่น จังสั้นละคนเฮาเว้าเรื่องบาปแล้วสั้นย่านคักปันหยังมันมีฤทธิ์สีจังบาเวียนเขียนจงถ้าไปเดินไปปองดอกทางบาปปันเที่ยวบอกว่าแย่ลูกเดียวนี่บ่เงยบ่งอกบุกลาที่ฐานบอกเปรียบไฟเป็นตัวตัวคุณเมียบาปนั่นซื้อว่าเท้าโลโพจื้อไว้เด้อแม่เด้อเวรนั่นซื้อว่าเท้าโทโสกรรมนั่นซื้อว่าเท้าโมโหสามเขือเก่งกาเด้อคุณเมียสัตว์อยู่ในเลงลาลูกดังวิญญาณมนุษย์เดือละสันโนกหนูกูปีกบ่นั่นเด้อบ่มีทางสีหลีกมันได้ไปไกลสัตว์อยู่พื้นเป็นไตสามภูมิสามเหล่าโตบาปนั่นกะสนอมันเนามันกลัวมันสิงบ่ว่าข้างนอเมนลือลิงลือลิงลือลิงยิ่งชายมนุษย์บ่ว่าแต่สมุดในน้ำในหนองบาปมันคอยแลมองเห็นเมิดเอาโลดเด้อคุณเมียสัตว์อยู่ในลานโกดบาปบ่ปานี่บาปคือแนวบ่ดีนี่ล่ะอีเมพากันจำกะสนอไว้แน่บาปให้บาปพื้นตามันมึนทอผู้เขากาปากมันอากลมโลกสงสารด้วยเขียวมันป่านแข็งคมกว่าเพชรโตบาปมันนอเมนสำเร็จด้วยอิทธิพลพ่อแม่มันเด้อเมนอยู่ใสเจ้าหูจักบ่ไผเป็นเมียเมนเป็นพ่อโตบาปโตเวียนให้เจ้าเงาเด้อเมนเจ้าเข็นบาลีบาโลกยันนั่นเด้อเจ้าเจ้าคิดบอกเดี๋ยวเจ้าเรียนกายคือว่าคนนอเมนทั้งหลายเบิ่งเจ้ากับข่อยเขานั่นเด้อเขาสิว่าหมอหน่อยลำบ่สมเงินตกกระเทินได้กี่เหือความดำอย่านั่นเด้ออย่าว่าลบเป่าคำให้สมว่าเป็นหมอเอาละนอคอยถ้าฟังไปนาหมอลำกาให้ขันมาคือไก่หมอลำกาให้ขันมาคือไก่ข่อยยันเจ้าบ่ได้ตนหันเล่นนี้ตนห้าเล่นนี้ โตนไปหยังโตนไปเหี่ยว <laughs> สมัยตะกี้แก่บ่ได้โตนนานเล่นนี้ <laughs> บ่วงของกับของลงหน่อยสมพรเนาะสมอนี่โตนไปหยังโตนไปเหี่ยว <laughs> เอาบาดนี้ยาวจังหน่อยเพิ่นได้ฟ้อนเนาะพี่น้องเนาะเอาไฟทำไว้หันสะกอนบาดนี้ยาวให้พี่น้องได้ฟ้อนบาดนี้ เสียงยาวพญาปัดเสียนฝันสิบหกก่อยฟังจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ละขอเพิ่นฝันแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้อนใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้อนใส่กันคนสวย หมอลำสมพรละวายโยกแขนขึ้นครั้งหนึ่งนี่ต่ออายุได้สิบปีผมเด้อพี่น้อง โอ้ยได้ยินเสียงพิณเสียงแค้น คือนอดผู้ตายเสียดายผู้ยั่งเนาะอายเนาะ เพื่อนอที่แม่ท่องใสของเฮา แล้วก็คุณพ่อไพศาลเนาะมาฟังลำเด้อพ่อเด้อ เอาฮานี่เว้าพื้นทุกน้อแม่นมือนี้มือนี้โลกเปลี่ยนคือเจียนเด้อขันมันน้อเราแม่นหมุนเวียนหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงแรงเศร้าตกฟังเฮาน้อสมัยนี้ไม่นี่กวนกันปันกีป่านันเด้อนันเด้อนันเด้อป่านันนันละนันนานันนาป่านนันแล้วเพนี่มีป่านมีป่านไล่ล่างหางเงินลูกเอ้ยลูกแม่นไงเงินเดินว่าสงสารมีแต่กันเด้อละแม่นจำเป็นจำเป็นเส้นเฮาเหงาห่วงห่วงเบิ่งดูน้อแม่นลุงป่าเอาอาเท่าเกเท่าแก่แต่นั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อแต่นั่นนั่นละนั่นนานั่นนาแต่นั่นแล้วคุณพ่อคุณแม่กับสมัยสมือเป็นแท้จังได้ เอาฮานี่แต่หุ่นพอน้อแม่นหุ่นแม่กับสมัยเสมอสู้มือเป็นแท้จังใดผู้ทำนายน้อแม่นเก่าไว้เก่าไว้ขอใหญ่มิสิพกนั่งเสียวเด้อแม่นมาโยกมายกเกียบเปิดเฉลยอ้างปางเมื่อผู้น้อที่ยันเจ้ายันเจ้าโคดมเที่ยวโลกเพิ่นนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อเพิ่นนั่น นาละนันนานันนาเพื่อนนั่นเดียวได้ไพ่บอกไว้บอกไว้ภายนาศาสนาคือเหตุการณ์เป็นข้างหน้าองค์พุทธาเดลเมนทำนายคือพ้นดินนออนาคตหน้าคตเหตุการณ์เห็นหูบอกว่าส้มนอเมนผู้พื้นโลกาป่าตำป่าตำคนนั้นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อคนนั่นนาละนันนานันนาคนนั้นแล้วเกิดน้ำแต่น้ำแต่น้ำยุรการผัดเข่าพันเข่ามีให้ของดีคิดเบิ้งถูกเม่นมือนี่ถูกจูคือกันเส้นคำฝันของพญานอเมนปัดสินเพิ่นทำนายไว้มีอยู่สิบนอเมนโนขอฟังหมอผู้ฉลาดปัดนั่นเหลที่มานั่งลมจำไว้ใส่หู เอาหันยีปฏิมาโนเมนนางโลมนำลมจำไว้ใส่หูบ่เมนฉันเด้อเมนวัดลูวัดลูขอหนึ่งฟังกันฝันเด่นคู่เด้อละเมนสีแดงสีแดงสีโตโทลายมันกะยงเด้อกะยิงเต้นยังเต้นคือหัวห้องลาจากนั้นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อจากนั่นนั่นนั่นนานั่นนาจากนั้นแล้วที่เหนือที่ใต้ ที่ใต้ที่ที่แต่ละหัวจุ่มใส่กันพ่อมาทำเห็นเส้นนั่นเลยกลับไกลไกลหนีองค์หมู่นี่เด้อเมนเลยตัดเลยตัดทรงยานไพ่นาเพิ่นว่าสัตว์นอสัตว์มานี่มานี่เดี๋ยวจากสองพันปีอยากได้บุญกันใหญ่พวกนั้นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อพวกนั่นนั่นนั่นนานั่นนาพวกนั้นแล้วเศร้าดินเศร้าให้เศร้าให้สิได้ป่าคอยทางคอยทางหน้าเหือเชื้อดินผลบ่อลิ้นนอเม็นทำให้ดินละแหงเป็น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 แหงมีนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อมีนั่นนานั่นนานั่นนามีนั่นเหลบนถมบนแรงบนแรงแรงเศร้าดังเงา โอ้ยจะไม่เป็นตอนซ่อนเนาะลูกหลานเนาะ มีตาปูฟอนงามๆ โอ้ย เมื่อเพี้ยนกับคากมาคอย เอาฮานี่มีบอลถ่วมน้อเมนบอลแหลงบอลแหลงแรงเศร้าดังเอาและเห็นเมฆเด้อเมนตั้งเขาตั้งเขาฟ้าลันดังตื กมีแต่ลมนอละเมนมาตีมาตีเป่าวีหนีจอยค่อยปีรุ่นนอเมนปีหนาถึงย่ำคือเก่าเลนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อเลนั่นนาละนั่นนานั่นนาเลนั่นเหลียวเห็นมีกังเข้ากังเข้ามาเร็วเราเอ๋ยศาสนานอเมนยังเกยยังเกยคอยยังตำการบ่มีคนละละเมนกินทานกินทานพ่อกันดันเขาเขาสีมัวนอเมนทำสั่งทางหน้าหัวให้ หัวให้เตนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อเตนั่นนาละนั่นนานั่นนาเตนั่นเหลียมันบ่ได้ บ่ได้ละพ่อมุมเสือปีจนกะแหงนอเมนบัวปีบัวปีปนปิงซึ่งสาบนอนบ่เต็มเด้อละเมนตาลาบตาหลอดโทจนวนบ้านบ่สมบันนอเมนดันโถมาลาดวงโดกกนั่นนานั่นนานั่นนากกนั่นเด้อละนั่นเด้อนั่นเด้อกกนั่นเหลวบ่ท่านคาโศกคาศอกเดี๋ยวเบิ่งแต่กินการกินกันดันล้วนสู่เนียงข้อนี้เพิ่นเด้อเมนสาบแกงสาบแกงว่าคนศาสนาพุทธกุลลาพุทธเด้อละเมนนาลีนาลีมุสติสาวน้อยห้อยแต่เอานอเมนผัวสอนทระแวงขึ้นไม่ขึ้นไม่ไผนันนากะคงเจได้ แต่ดาลาสู่ผู้ชมนี่กะสมเด้อเมียนกะขอทำนายพระองค์กาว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 คิดนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อคิดนั่นนาละนั่นนานั่นนาคิดนั่นเด้อหมู่ผัวผู้ศาสนาสู่เมื่อนี้คือแล้วแต่กิน เด็กหน่อยสมอนี่พอท่านพ่อสิบหกปีสำได้ได้ลูกละ <laughs> ได้แต่สิบสองปีพุ่น <laughs> นี่ละมันถือกับคำทำนายเพิ่นไว้เนาะแม่เนาะ ทานก็เมิดปานหมอลำไฟซ้ายเมิดทาน <laughs> ต่อขอสามเนาะแม่เนาะ เอาฮานี่